สวัสดีครับ ผมครูอ่านครับ
สวัสดีครับ ผมครูเอครับ
พวกเรามาจากชุดครูหมวกแดงปันยิ้ม และชุด
สันติสุขที่สามศูนย์สองครับ
วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมกิจกรรมโครงการจิตอาสาและทำดีด้วยหัวใจ เราไปชมบรรยากาศในงานกันเลยครับ ไป
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจ
ด้วยสำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความรักภักดี แต่ยึดมั่นในการปฏิบัติดี รักษาชาติบ้านเมือง และสร้างสรรค์คุณประโยชน์ แก่ประเทศชาติและประชาชนสนองพระมหากรุณาธิคุณตลอดไป
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้า วันยัด ยกอกอึก
เท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่
อา ไทย เฮ้
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำ